สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องของ Mydiaryyy อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะใครที่อยากหน้าขาวหน้าใสแล้วก็ไร้จุดด่างดำนะคะทุกคนควรจะฟังคลิปนี้นะคะทุกคนคลิปนี้มายจะมารีวิวครีมตัวต้นๆของ Boots เลยนะคะทุกคนเป็นครีมที่จะดังมากๆในช่วงหนึ่งใน Twitter เซตที่มายพูดถึงในวันนี้นะคะทุกคนก็คือเซตนี้เลย และนี่นะคะทุกคนข้างหลังเขาก็มีวิธีการบอกไว้เรียบร้อยเลยนะว่าแต่ละตัวใช้ก่อนใช้หลังยังไงนะคะ ทุกคนที่ใครแบบซื้อไปแล้วไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ก่อนใช้หลังก็พลิกกลับมาดูข้างหลังนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ทุกอย่างเลยนะว่าอันไหนใช้ก่อนอันไหนใช้หลังแล้วก็อันไหนใช้เป็นขั้นตอนการสุดท้ายนะคะ ทุกคน ความแตกต่างนะคะ ทุกคนของเซตกลางวันแล้วก็เซตกลางคืนก็คือ ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็นของกลางวัน แล้วก็มีส่วนผสมของครีมกันแดดส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็น Sleeping Mask vitamin C นะคะ ในเซตทั้งหมดนั้นก็จะประกอบไปด้วย ทั้งหมดนี่เลยว้ายทั้งหมดในเซตนะคะ ทุกคนก็จะประกอบไปด้วย 3 ตัวนี้ ซึ่งครีมตัวอื่นของเขาก็ยังมีอีกพวก hand cream mask toning เซรั่ม sleeping mask แล้วก็โฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมทาตัวนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนเป็น brightening vitamin C นะคะทุกคน toning นั่นเอง ตัวนี้เป็น toning ก็ใกล้ก็เหมือนกับโทนเนอร์นั่นแหละค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นวิตามินซีช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะทุกคนจากส้มยูสุ แล้วความดีงามของเขาก็คือ นี่ดูตรงนี้มันไม่โฟกัสเนาะ เป็น 2x with vitamin C and ยูสุตรงนี้นะคะทุกคนเขาก็เขียนไว้บอกไว้เลยว่าใช้ได้สำหรับทุกประเภทผิวนะ ไม่ว่าจะเป็นผิวมัน ผิวแห้ง หรือว่าผิวผสม วิธีใช้ของเขาก็ง่ายมากนะคะ ทุกคนก็เทลงบนสำลีแล้วก็เช็ดตามปกติหลังจากการล้างหน้าแล้วก็ก่อนที่จะลงเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงตัวอื่นๆนะคะ ทุกคน กลิ่นตัวนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่เป็นส้มแล้วก็ทำให้เรารู้ว่ามันคือวิตามินซีนั่นเองนะคะทุกคนสิ่งนี้ก็คือปราศจากแอลกอฮอล์นะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนะคะ ทุกคนที่เราจะมาพูดกันก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้เป็น Boots vitamin C Brightening Intensive Serum เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นกลิ่นของเขานะคะ ทุกคนกลิ่นของเขาจะค่อนข้างที่จะแรงเป็นกลิ่นส้มที่รู้สึกว่ามันแรงมากๆ แรงกว่าตัว toning เมื่อกี้นี้ เนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นใสๆใสแล้วก็เหลวเปลวมากๆนะคะ ทุกคนไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะอย่างแน่นอนเนาะอะ ใครที่กังวลว่าใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วผิวจะแห้งไหมก็บอกเลยนะคะว่าไม่แห้งเพราะว่ามายเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ทุกคนใช้ผลิตภัณฑ์3ตัวนี้ก็คือผิวไม่แห้ง ตัวนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะใช้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนหรือว่าวันไหนที่ขี้เกียจทาครีมมากๆก็จะใช้ตัวนี้จบในขั้นตอนเดียวเลย ครีมตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือ Boots vitamin C Brightening Sleeping Mask ครีมมาร์คผิวหน้ายามค่ำคืนด้วย 2x วิตามินซีบวก ผลจากยูสุนะคะทุกคน มันเป็นเนื้อครีมที่ทำให้รู้สึกว่ามันเบาบางมาก มันไม่หนะ มันไม่หนะ มันไม่เหนอะเลย มันไม่หนะ มันไม่เหนอะ เป็นเนื้อครีมที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ทุกคน ทาแป๊บเดียวแล้วเขาก็จะซึมซาบเข้าผิวเอง ส่วนกลิ่นนั้นกลิ่นจะเบากว่าตัวเซรั่มสำหรับความรู้สึกใหม่นะตัวเซรั่มจะเป็นตัวที่กลิ่นแรงที่สุดเลย ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะทุกคน นะแป๊บเดียวแล้วเขาก็จะไปกลิ่นอ่อนๆของส้มยูสุนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะหายไปกับหน้าของเราไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวหน้านั่นเองค่ะตัวนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ 50 ml นะคะทุกคนแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งกระปุกนี้นะคะทุกคนเป็น night cream แต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเป็น day cream มีส่วนผสมของพวก SPF หรือว่าสารกันแดดนะคะทุกคนผลสรุปออกมาแล้วนะคะทุกคนมายใช้มาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะทุกคนก็อยากจะบอกว่ามันช่วยทำให้ผิวนั้นเปล่งปลั่งขึ้นสว่างขึ้น bright ขึ้นแล้วก็พวกจุดด่างดำตามที่มันเป็นรอยสิวหรือกระหรือฝ้าอะไรอย่างงี้ก็ลดลงนะแล้วใครนะคะทุกคนที่อยากจะลอง vitamin C ตัวอื่นบ้างหรือว่าพวก hand cream พวกมาร์กอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาซื้อได้ที่ Boots นะคะทุกคนแทบทุกสาขาเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เด่นตัวดังของท็อปของท็อป มันเป็นตัวดังของ Boots นั่นเองนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า